อย่าตบผมนะครับอย่าตบผม
เขามาหาผมเองแล้ว
ครับและนี่คือ
ยังยังยัง ไม่ตลกหรอเรา
ทำไมไม่มีรูปหนูอะคะ
จับคนตัดสิ
วันนี้เป็นวันปลอมเหรอ
พร้อมครับ
หนึ่งสอง
พร้อมครับ สวัสดีครับพวกเรานะครับ
วันนี้พวกเราก็
เอาใหม่หนึ่งสองครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา เอ เอฟ สิบเอ็ดนะครับ
เอ็มค่ะ
นี่ครับ
น้ำค่ะ
โครงการนี้นะครับชื่อ Music for Giving ครับตอนเปิดใจการดนตรีเพื่อรักษามะเร็งครับ จริงๆแล้วโครงการนี้คือเกิดขึ้นจากเป็นเป็นอะไรที่ผมอยากทำมานานแล้วกิจกรรมเกี่ยวกับ ก็เลยใช้สิ่งที่อยู่ข้างตัว แล้วคือแม่แม่เคยเป็นมะเร็ง ก็เลยว่าเรา ก็เพื่อนที่น่ารักมาก
คือตอนแรกที่รู้ว่าได้มีโอกาสร่วมตอนแรกไม่รู้ว่าแบบจะชวนเราหรือเปล่าแต่เราเราทั้งสิบสองคนสิบเอ็ดคนเลยอะบอกว่าถ้ามีงานช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งพวกเราอยากจะช่วยด้วยก็จะขอบคุณพี่เมย์ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ตอนนี้พวกเราก็เตรียมโชว์พิเศษเพื่อจะไปเปิดหมวกให้ให้ผู้ป่วยในวันที่สิบสามค่ะก็อยากจะไม่อยากให้พลาดเลยเนาะงานดีๆมาร่วมกันทำบุญนะคะมาพวกเรามีมากกว่าคนอื่นเขาก็ถึงเวลาแหละที่พวกเราต้องรู้จักให้ให้ผู้อื่นบ้างนะคะก็อยากให้ทุกคนที่รักในเสียงเพลงแล้วก็อยากจะมีส่วนร่วมในงานนี้เชิญเลยวันที่สิบสามมีนาค่ะ
นะครับ
ค่ะก็เป็นเป็นโครงการที่เรา พวกเราเนี่ย มาก บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องขอช่วยเราไปแน่นอนเรามาลองแน่นอนเลยไปอยากไปเพราะว่าเมย์ก็เคย คุณแม่เป็นเด็กอาม่าแล้วก็มีไปไปที่โรงพยาบาลกันแล้วก็ได้รับ โรงพยาบาลได้รักษาเพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีฐานะก็คือโครงการที่ ถ้า ได้ ก็ มันมี ได้มาก็ยังไงก็ หายแน่ๆค่ะหายได้ก็ยาวมากอายุมากแล้วค่ะกว่าแล้วยังไงก็เจอกันนะคะมา นะ
นอกจาก ดนตรีบำบัดจริงๆแล้วคนคงจะได้ยินมาเยอะแล้วคือแบบว่าเราใช้บำบัดในในแง่ของจิตใจผู้ป่วยดีกว่าเคยได้ยินคำว่าจิตกลับกายเรื่องจริงครับคือตอนที่แม่ผมเป็นมะเร็งใช่ไหมคือแบบว่าเขาก็ได้กำลังใจจากเรานี่แหละจากครอบครัวเรานี่แหละช่วยกันในการดูแลผู้ป่วยของเราแล้วมีโรคอะไรแต่ว่าพอ
เต็มเต็มไปแล้วอะ เมื่อกี้เต็มเต็มแล้วอะ
พอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเรามีกำลังใจที่ดีเขาก็ผ่านไปได้อะไร ฝากฝากหลายๆอย่างแล้วกันนะครับผมเรื่องแรกนะครับที่ที่มาในคอนเสิร์ต
ประชาหล่อมากเลย ไอ้นี่นะ ไม่ใช่โทรศัพท์ถ่าย
นอกจากพวกเรามีใครบ้าง
มันจับหน้าใครรู้ไหม
นอกจากพวกเรามีเอฟพี่หลายๆคนเลยแบบมีพี่เต๋าพี่ชา
จับหน้าเมย์กับคชา เราจับบ้าผู้ชายนี่
ไบรท์เนสพี่กชา
มีกระจามีไบค์ครับ
หน้าผู้หญิงไม่จับ
แล้วก็มี เอ สิบเอ็ด ทุกคนนะครับแล้วก็มีเฟรมโปเต้เบน เยอะมากมากนะครับส่วนศิลปินนะครับนี่ครับผมพี่แมวจิรศักดิ์นะครับพี่โรสศิรินทิพย์นะครับแล้วก็พี่ต้อลวันธงชัยนะครับพี่หนึ่ง
เยอะมากเยอะมาก
อี ที ซี มากมายนะครับมาร่วมทำ
ทุกคนร่วมอยากขอบคุณแล้วก็ว่าทุกคนในก็คือเราทุกคนอยาก อยากให้ทุกคนได้แล้วก็ช่วยกัน เห็นว่าทุกคนเป็นแรงใจที่แบบ
คิดว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะของทุกคนเลยถ้าเรากำลังใจดีถ้าเรามอบกำลังใจให้เขาเขาก็จะรู้สึกว่าเขามีเพื่อนอยู่ข้างๆแล้วแหละไม่เหมือนตอนที่เขาลำบาก
สิบสามมีนาคมนะครับผมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเวลาสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ อย่าลืมกันได้นะครับกับคอนเสิร์ตโอเคนะครับผม
เจอกันนะคะ
พี่ผมกดหรือเปล่า
เจอกัน